สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 20 กรกฎาคม 65 เนาะ คำเตือนจากทางช่องนะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ ตัวเด่นของเราก็คือ 7 กับ 8 นะคะ ตัวรองก็คือ 0 กับ 1 เนาะ ที่จริงมัน 7 กับ 0 8 กับ 1 เด้อ แต่เราสลับคู่กันนะ 7 กับ 70 72 75 78 79 80 81 82 85 87 89 01 04 06 08 09 10 13 17 18 19 ตัวรองนี่เอาแต่หัวมันเด้อกระท้ายมัน หรือเพื่อนๆจะจับคู่ 70 07 71 17 78 87 81 18 80 08 เอาอย่างนี้ก็ได้เนาะไม่ต้องเปลืองเงินเยอะนะคะ3ตัวแล้วก็จับให้นี่ 917 หรือจะเป็น 791 971 ก็ได้นะ 987 985 870 810 987 หรือเพื่อนๆจะจับคู่ใหม่ก็ได้เด้อ180 187 701 710 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็จับเอาเนาะแล้วแต่ดวงของใครของมันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้วันนี้ก็ขอให้ปังๆ3ตัวเด้อ 871 178นี่เด้ออย่าลืมเราไม่ได้เขียนลงนี่ มันชอบลอยออกเด้อ187นี่8 1 7นี่มันชอบลอยออก สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ